เออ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 อะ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  ตักตึกตึก ตักตึกตึกตึก ตักตึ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 กตักตึกเตอดูดูดู ดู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 ดาดาดูดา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 ดูดู ตึมเดเดเดดาดาเด ดา ตึงตุกติ๊กติ๊กตักตักตักตุก ตักตักตักตุกตักตักตึกตึงตึกตึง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  ไม่ได้เธอฉันคงจะขาดใจตายนะจ๊ะ ฉันคงจะขาดใจตายถ้าฉันไม่ได้เธอ เธอจงมาเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหม ฉันขอให้เธอมาเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหม ไม่ได้เธอคงขาดใจตายไปเลย เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอขนาดไหน ฉันถึงทำอย่างนี้กับเธอ ถ้าฉันไม่รักเธอ เธอคงจะโสดตลอดกาล ฉันไม่อยากให้เธอมีแฟนเป็นใครเลย เพราะฉันอยากเป็นแฟนของเธอเท่านั้น ฉันอยากให้เธอเป็นแฟนของฉัน เธอจะเป็นแฟนคนเดียวของฉัน ถ้าเธออยากมาเป็นแฟนฉัน ช่วยโทรมาหาฉันหน่อยและทักมานะจ๊ะ ขอพูดคำเดียวว่า ไม่ได้เธอคงขาดใจตาย ตุ้งติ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 งตุงติงติง ตุ้ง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 ติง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 ตุ้งตุ้งตุ้งติงติงติงตุ้งตุ้งติงติงตุ้งตุ้งติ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 งอ่ะอ่ะอ่ะเออ ไม่ได้เธอคงขาดใจตาย เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอขนาดไหน ถ้าฉันไม่รักเธอฉันจะทำอย่างนี้ ทำไม เธอจงรู้ไว้ ว่าฉันรักเธอขนาดไหน เธอจงบอกให้ฉันเข้าใจ ว่าเธอรักฉันไหม ถ้าเธอยังรักฉันอยู่ ช่วยโทรหรือว่าใช้ direct message ทักมาหาฉันหน่อย ถ้าเธอยังรักฉันอยู่ ช่วยโทรมาหรือทาง ไอ จี Direct Message Messenger Facebook Line หรืออะไรก็ได้มาหาฉัน ฉันขอพูดคำเดียวเลยนะ ว่าไม่ได้เธอคงขาดใจตาย ตึ๊ดตึ๊ดตุ๊ดตึ๊ด